สบายดีจ้าป้าลุงมื้อนี้ก็ พาเบิ่งบุญส่งเรือเนาะแม่น้อยมาเลาะบุญส่งเรือ
แม่น แถวคุ้มเพื่อน
แม่นแถวคุ้มเรือนแต่แบบ
เพื่อนไม่เท่า
เรือนแม่เฒ่าแต่กี้แม่น้อยก็บ่เคยมาแต่เก่า
แม่น้อยอยู่ในนี่ว่าบ่
แต่เก่าแม่น้อยอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย
เออ ไม่บอกว่าบ่เคยมาที่ไหน
แต่เก่าแม่น้อยอยู่ในนี่อัน
อยู่แต่น้อยจนเฒ่าใหญ่ได้นี่
มาซัก มาซักเครื่องมานั่นแหละเนาะแม่น้อย
มาอาบน้ำในน้องในท้องอยู่เด้นี่เด้
เอ๊ะน้องพี่น้อง
มาอาบน้ำซักเครื่องซักของหาปูหาปลาในสายสามัคคีนี่แหละพี่น้อง
สายสามัคคีเขาเอิ้นเนาะ
เออเออไป
พุ่นได้เขาก็เลาะพุ่นได้เขาเขาเบิ่ง
เออเด้
คนหลายอยู่เดะเลย
ลองไปเบิ่งเนาะ
เขายังคนแข่งเลยเนี่ย
เด้เด้ เออพุ่นก็มีทองพุ่นก็มีท้อง
นี่พุ่นทางพุ่น
เออมันบุญทางพุ่นได้เนี่ย
มัน มันมีสองทาง
อะไร
ทางพุ่นทางคนขายอะแม่นบ่
เออ
หรือว่าเขาท่าเบิ่งทางนี้ทางอันนั้นใด
ทางโรงเรียนพุ่นเด้เนาะ
หั้นเด้
มาบ่ถูกทางกันเนาะท้อง
อ่านำพาเรือไปสู่จุดปล่อยเรือเนี่ยพี่น้องเฮา
ไปวะ มาบ่ถูกทางอ้อมทางพุ่น
สำหรับเรือสีแดงมาจบเพจอยู่ทางเบื้องผานไส้พี่น้องเฮา และเรือสีฟ้าแม่ทีมของไส้อุดมสยามมงคล
ถ่ายนะแม่ถ่ายเป็นเลี้ยวไปทางพุ่น
อยู่ทางเบื้องตะเวนออก
เด้เรือ
ติดตามคอยส้มคอยเสียนะครับพี่น้องเรือลำไหนที่เข้าก่อนเรือลำไหนที่เข้า
สีฟ้ากับสีนั่นเนาะ
น้องนี่แหละคอยอาบน้ำอาบทางนี่แหละเขากูมาอาบน้ำมาซักเครื่องมาหาปลา
ที่สอง
น้องไงเนาะผู้ทางพุ่นคนหลายพี่น้องเอ้ย
เออ เออแถวนี้แหละแถวคอยอยู่แต่น้อยจนเฒ่าใหญ่
ทางพุ่น แม่น
บ่ได้มา
ทางพุ่นมันมีฮ่ม
บ่ได้มาเป็นซาวปีเลยนี่พี่น้อง
บ่ แม่น้อยก็บ่ได้มาโดนหักแต่กี้อะเคยเนาะแม่น้อยเนาะ
ซาวปีแล้วบ่ได้มาโอ้ยก็อยู่อยู่หากินหาอยู่ในหนองนี่แหละมาสอดปูสอดปลา
แม่น
อ่ากรรมการเสร็จของพวกเรากำลังเนาะ อ่ากำลังเตรียมตัวจะ
อ่า
เด้ผู้สิแข่งกันเนาะ
เออนี่เด้ผู้สิแข่ง
สองเรือนี่แหละ
ไปอ้อนี่ก็นี่ไหนาเขา หันมาทางไหนา
ทางนี้ก็เป็นไร่นาเบื้องนี้พี่น้องเอ้ย
เออ
ทางเบื้องนี้ก็เป็นหนองสามัคคีแบบเขาสิมาลอยพี่น้อง
ที่เขาอยู่อยู่ในนี่แหละ
แม่นเด้
ไปมาหากินหาอยู่หาขุดบัวขุดลากแถวนี้หน่อไม้หน่อตอกไปอยู่แถวนี้
แถวนี้แหละเพราะมันเป็นป่านี่ก็แต่เก่าแม่น้อยว่า
นี่เฮือนคนหมดเลยมือ
เป็นบ้านนอกแบบบ่มีหยังเรือนคนก็บ่หลายเนาะแม่น้อย
มีหยังเนาะมีแต่ป่า
แต่เก่าหั้นเดี๋ยวนี้ก็เรือนคนหลายหลายพี่น้องเอ้ย
พูดมาเนี่ยหันไปทางเขาสวงเรือมา
เด้ จอดได้นี่แหละ
ว่า เออเขาสิช่วงเรืออะไร
กำลังลอยเลยพี่น้อง เสร็จทางพุ่นแล้วเสร็จแล้ว
เขาสิช่วงแล้วบ่ เราขึ้นทางนอก
ทางพุ่นทางมันเข้าตั้งอันนี้
แล้ว เออแล้วก็เราขึ้นไปทางนี้ขึ้น ที่ช่วงเรือเป็นบ้าน บ้าน น้อยธรรมชาติอยู่ก่อน
นี่ก็เข้ามาทางในเด้อพี่น้องเข้ามาเลาะเบิ่งเนาะแม่น้อย มาขายมักส้มมักแซวล่ะพี่น้องบ่มีหยังดอก
เขาสิซื้อหยังมากินท้อง
เพราะว่ามันแดดเขาก็บ่ขายหยังหลายเนาะ มันสุดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย
ทำนี่แหละที่นี่อ่ะ
แม่น
ว่าจะไหนจอมเพชรหนีนะบ่จอมเพชรหนีเพชรหนีตลอด
สูสีกันอยู่สูสีกันอยู่สูสีกันอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าสูสีกันอยู่สูสีกันอยู่ระหว่างเจ้าเพชรอ่าอยู่สีแดงอยู่ทางเบื้องผานใจสยามมงคลอยู่เบื้องตะเวนออกสีฟ้านี่อ่าสูสีกันอยู่บึ้งจับบึ้งจับบึ้งจับบึ้งเอาบึ้งจับบึ้ง
คนก็หลายพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เราก็สิเลือกผู้แบบเพราะมันก็บ่มีหยังหลายเลยพี่น้อง
ยังหลายดอกเนาะ
แม่น
เอาเชิญจอมเพชร
ขึ้นเวทีพูดขึ้นเวทีพูดเจ้าเพชรอุดมวิชัยนั่น
อุดมวิชัยพกส ใช้อุดมอ่ามาจับสลากแล้วเข้าไป
หมดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นทางพุ่นก็
เอาอีนางออกให้ลูก
ทางพุ่นน่ะมีแต่คนเบิ่งพวกเขาก็บ่ได้ขายหยังพี่น้องเอ้ยฮอทดอกแล้วก็ส้มหมดเท่านั้นแหละกะผ่านก็มีแต่คนเขาอันน่ะ
ไม่มีคนขาย
ที่สาม
หมดเลยพี่น้องเอ้ย
หากคนน่ะหลายหลายพี่น้องเอ้ย
เพื่อนไม่เท่าเนาะบัดนี้เนาะ
คนละลูกเอามาได้
แม่น บัดนี้เราก็สิไปเรือนแม่เฒ่าเด้อพี่น้อง
ใช่ทีมพกสกับทีม
เราก็มาฮอดเรือนแม่เฒ่าเด้อจ้า
เว้ามาลงมาเลซุ้มสี่ซุ้มห้าบ่ได้เลยแม่เอ้ย
อันนั้นได้สะ เพียงค่ะ
แม่นเพียงเจอ
ที่มันบ่ได้หายเลยบ่
ไผ
เพียงหันโทร
แม่จอยฮะ
ไอ้มุ่นหันบ่สิบ่หายเลยบ่
หยางโอ้ยว่าตาย
มาฮอดเรือนแม่เฒ่าแล้วก็นั่งดิ้นกับแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าก็
แต่ก่อนแล้วไปก็ได้เฮานี่ มือเดียวนะ
ว่าตู้เย็นก็เพ
มือเดียวผู้เจ้าบ่มีพาสปอร์ตแม่
อิหยังก็เพน้ำก็เพพี่น้องเอ้ยแม่เฒ่าก็
เว้ย ได้เดียวหนึ่งบ่ฮอดบ่
ยัง
พาสปอร์ตก็ดิ
ไปใส่แหละไปสารคาม
แม่น้อยก็ซื้อน้ำอัน
ต้องได้ใช้พาสปอร์ต
น้ำแต่เลี้ยงอิหยังนี่แหละมาสู่แม่เฒ่ากินพี่น้องเอ้ย
เอ้ยโตก็บ่อยากมาหับคันบ่ใช้พาสปอร์ตเอ้ยโตเว้าเอ้ยโตยากเดี๋ยวนี้
บ่
เออ
เออ
ไปไทยอยู่จะไปไทยก็ต้องใช้พาสปอร์ต พาสปอร์ตกับไปเฮ็ดทิ่มไว้คันสิเฮ็ดอันเฮ็ดด่วนๆก็ห้าพันพุ่น
โอ้ยบ่ได้เนาะบ่มีเงิน
เออคันแนวว่าอันยังธรรมดาแบบว่าเดือนสองอันบ่แม่นเดือนหนึ่งนะ แบบว่าสามอาทิตย์แบบสี่อาทิตย์นี่
ได้
นี่สองพันได้อยู่
สองพันน่ะได้
อืม
เบิ้นใต้ไปเป็นได้บ่ไปเว้าคักแน่ลีดอนำอีโตนี่เจ้าเป็นอะไรเจ้าจังบ่อยากมานี่
เนาะ เย้าไปผู้เดียวหั่นแหละบ่ได้อีก
บ่ได้
ลงหน้าลง
อืม
มาถึงเรือน
หลังอีก
ลงหน้าลงหลังเลยได้
แม่เฒ่าก็ สิไปเรือนแม่จอยเลยพี่น้อง
เฮาก็ขี่รถสารคาม ไปแล้วก็ให้เราหับเอาเนาะ
ไปลงอยู่ในอัน
อานากาฬสินธุ์ก่อน
กาฬสินธุ์ค่ะ
เออแล้วก็ขึ้นรถสารคามต่อบัดนี้
เออ
อืม
ก็บ่ได้มีตำรวจอยู่เพียง
โอ้ยอยู่เรื่องกวดเขากวดแม่จะจะต้องมีพาสปอร์ตผู้ที่เขาสิเอาเจ้าเข้าคุก เขาจะคุกปน โอ้ยเว้าได้บ่เว้า พาสปอร์ตเขาอยากเฮ็ดอันบัดนี้ธาตุอีพอนี่ก็อยากเคลียร์
อย่าเคลียร์แล้วก็ย้อนอันนี้แหละหนึ่งมาเลยว่าความจริงนี่มันนี่โตมันถือเบา
ถือเบาแนวใด
อันนี้ อันนี้
ได้มาน่ะ
อันนี้
มาแบกมาเลย
ก็เลย
มาแหละขายเบียร์พี่น้องไปไปเบิ่ง ลงวัดมื้อแรงบ่เอามาให้เงินน่ะ
ลุงวัดก็ขายเบียร์พี่น้อง
มื้อแรงบ่ล่ะ เออ
เออ
เอามาให้แม่เฒ่าเด้อ
อืมมาให้เตาเออ
ซื้อบัตรซื้อหยังมาขายล่ะพี่น้อง
แม่เฒ่าได้กับบาทเรา น้องทอง กินโลดเขาเซ็งได้ไหม มื้อแลงเขา
เอามาให้เงินค่ะแม่น
เอาเงินมาจ่ายเนาะทอง มานั่งเล่นอยู่น้ำยายเลยเขาไปหลอกเบิ่งบุญส่งเรือว่า นางทองสิได้เพิ่นก็หาเงินเองเด้ซื้ออันส่งซื้อ
ชื่อเพียง
ขายมันกิโลเด้
เออ
แล้วก็ซื้อเสื้อซ้อนมันก็
อย่า
สลิปสลิปก็ขาดมันสิได้จ้ะ
เออพัดกระทิมเตะทิม
ถิ่มเตะถิ่มซื้อไหมวะ
เออ
ก็ซื้อส่งคนในพื้นไหมเพื่อเงินแสนไปนั่นเงินเอาพาหาไหนเด้
เออ เออ
เอาแล้วพาหาเขาก็อีต้นมันมันบ่มีรายได้
เออ อืม เออมันบ่มีรายได้ก็เสีย
เสียรายเออ พาไปขุดจิโลมาขายเลยทองวะ
เออ
มึงขายเลยมึงเอาเอาเงินรถเขาบอก
บ่
เออก็ได้เงินเนาะทองเนาะ
โดย
มื้อละอันนั้นมื้อละสามสี่สิบไปก็ยามันบ่ต้อ้งซื้อหยังของกินของอยากก็บ่ได้ซื้อมีแต่ว่าอันโฮมเงินไว้อันน่ะไว้ลงได้แสนปลายบ่เงินน่ะได้แสนปลายได้เฮาพาหา
โอ คำ เออ แน่ เออ อันนั้นนั่นล่ะ
ก็สิเฮ็ดขนมถอกขนมเทียนให้เพิ่นบางเทื่อก็สิเฮ็ดให้มันเสียบออกสิเป็นในหน้าบ้านน่ะขาย บัดเฮาได้เงินก่อนเฮายังสิลงเขาก็อยากมาซื้อแซวๆอยู่หั่นบ่มีเงิน
อืม บ่เห็นเงินเนี่ย
มีมีอยู่เดือนหกก็เซ็งแล้วก็จบแล้วก็มีแห้งดอกเฮาบัดนี้
อืม
มีแห้งก็ยังไปเรียนเพิ่มอีกได้ให้มันได้ไปเรียนระดับปริญญาอีกบัดนี้
เรียนเพิ่มอีกอันนั้น
ก็
ก็ต้องเรียนสูงเด้ไอ้คนเฮาน่ะมันจังสิ
อันนี้
มันมันจังดีใดคนเรียนบ่สูงมันบ่ได้มีความรู้หยังใด
กะลีเหรอ
บ่ได้ฉลาดลักเลี้ยวเข้าคนเข้าหยังใด
อ๋อ อืม
คนมีความรู้เรียนสูง ปริญญา อันปริญญาน่ะเขาสิรู้จักผู้ใหญ่ไม่สูงแม่เอ้ย
เออ อ้าวกลัวสิให้อีน้อยอันนั้นให้
เฮ็ดหยัง
เอ้าใบให้ผ้าติ
เออในไสแหละ
ช่องเลยก็เท่านี้นะ
ไปไปเอามาเบิ่งดู
เออ
เออนี่นี่บ่ยากบ่ยากเขาเบิ่งนี่ท่านเขามีนี่
เออ
เป็นมันยังมาน่ะวิทย์บ่เฮาน่ะ
อืม เอาแล้วไผคือกันหั้นแล้ว
เส้นนังเออก็ยังก็ยังว่าจังซั่นแหละก็ยังว่า
ต้องหาเอื้อยหาน้องได้
เออน้ำบัดนี้อันนั้นบัดดีแล้วก็บ่ให้เว้าให้กัน
อืม เออ
อืมคันว่าหักแพงกันเอ้ยน้องเนาะแม่
เออนะ
แม่นบ่
ไผต้องนับถือฮะ
อืม
แต่ว่า
แม่ก็บ่แล้วคนอื่นมันคือบ่โทรเอาจ้ะ
เออ
เออมันยังก็ต้องอีอีน้อยเด้อกับอีแม่เด้อห่าน แม่ก็เป็นหลักๆให้แล้วอีแม่น่ะ
เออ
เอ้ยน้องจังก็ มื้อแลงมื้อแลงแม่เออ เดี๋ยวเฮาเมื่อเอาเฮาเอารถเลย
เออมาอาบน้ำโลดคราวเดียว
บ่ได้อาบได้ชุดนั้นนี่แหละสิไปก็สิเป็นหยัง
อืมสิเป็นหยัง
สิอาบเฮ็ดพี่สังเฮาก็บ่ได้อาบแล้วแซ่บบ่ทองเพิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มันถามแล้ว
เอาไปใส่อยู่หมอเลย
หังหันเพิ่ง โรงหมอกลุ่มบ่ได้เหมือนโรงหมอนี่นะโรงหมอนี่เขาบ่ได้รับผ่าตัดเนาะแม่เนาะ มันเป็นโรงหมอที่ว่าอันเขารับแต่คนไข้บ่แม่
เออแต่พอบอกเขาพาเฮาแหละ
บ่ ตอนบ่ายๆบ่ายสามโมงสี่โมงก็ได้แล้วเขา แล้วเขาก็สิเว้าให้ฟังว่าเป็นแนวใดเพราะว่า
เออดองแต่บ่มา
บ่แม่นนางแขกเป็นเบาหวานพร้อมเด้ผ่าตัดมันเสี่ยงได้คนเป็นเบาหวาน
อืม
อ้าวอีหลีได้อเนาะแม่
แม่น
อันตรายได้เป็นเบาบอกเบาหวานพร้อม แซ่บบ่ทอง
บาทบ่ได้พอบ่คุ้มนะ
หวานเนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังลุงวัดเฮ็ดหยังทอง
น้ำไปเจ้า
นั่นเอาสิดังไผเฮ็ดหยังน่ะวัด สิเฮ็ดกินบ่
ตักมา
มันมันเสร็จของกินมันบ่
ต้มกระดูกเนี่ย
เออมัน ต้มกระดูกกระเดี่ยง ไปกันอีกจอยก่อนข้าวหนึ่งเนาะ
สิไปเพียง
ไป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 เวียกแป๊บหนึ่ง
ไปแล้วบ่ได้มาง่าย
บ่ไปแป๊บเดียวเฮาบ่ได้มาสิไปถามเงินให้แขกเลยนะ
เออ
เออมันก็อยู่แถวนี่แหละมันอยู่ อยู่ในใจมันก็ไปไปมาๆแถวอะไร อยู่อยู่นำกันนี่นั่น มันก็พอกินอยู่เนาะแม่เนาะ ที่คนกินกาแฟนมอยู่เฮาก็เลยซื้อนี่ซะ นมเซเว่น เดี๋ยวเฮา ไปอันนั้นเฮาถ่ายคลิปหนึ่งเฮาก็เมื่อแล้วเฮาโหลดคลิปแล้วเฮาก็มาหาเอาเจ้าเลยเด้อ
เออเออเออคอยอาบน้ำเรียบร้อยหมดเลย
อืมมา อาบแล้วเรียบร้อยแล้วจะลงวัดบ่มื้อนี้ฮะ ลงไปใส่บาตรหยาดน้ำวันศีลวันพระแม่เฒ่าก็มาแต่วัดเป็นเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วและเรียบร้อยนะว่า โอ้ยมัดมาหอดก็ค่อย
เราเว้าอยู่
เออ
เราเล่าอยู่ฟังอยู่พอดีแม่เฒ่าหิวข้าวมาแต่วัดว่ะ
อืม
พอดีเจอเฮาแบ่งลาบซีดมาให้เพิ่นว่า
เออ
พอดีแซ่บเลยนั่น
กินอันนั่นแหละกินลาบชีนนั่นแหละ
อืม แบ่งให้หลายเติบอยู่เนาะ เฮ็ดลาบซีนกินเองซะอันน่ะนี่นางทองว่าแซ่บแท้แซ่บว่า หมักแข้งหมักเขือผักชี
อืม
ผักอันนั้นเนาะแม่นผักนอกเนาะ
อืม อืม
มันลดเข้ากันแท้ๆเนาะมันเผ็ดดิบอีกบัดนี้ป้าโต คุยใส่กันเราได้พี่น้องเลยว่าซี่ซะ มาเล่นเฮือนแม่เฒ่า ไปเลาะบุญมาแล้วก็ บุญก็บ่ได้มีพี่สังดอกช่วงเฮืออันบ้านกับบ้านเนาะคุ้มกับคุ้มเนาะ
อืม
ในคุ้มหาเลยกับคุ้มมันน่ะคุ้มเฮาได้ค่ะ
อืมคุ้มฮะ
เออบ่แม่น
สีผ้าสีผ้านะคุมเฮาสีแดงน่ะนะ
เออแม่นเนาะทองไผได้ทองน่ะหาทอง บ่เจอหน้าเขาเนาะเออสีฟ้าน่ะคุ้มเฮาเนาะทองเนาะแล้วกับคุ้มเขานี่นี่เขาไอ้โต๊ะนี้
อืม
เบาซาลีนี้
เออ
สีแดงอะคุม
อืม สีแดงชนะเนาะไปเบิ่งเขาเจ๋งเจ๋งพวกแพทย์กันติไปเชียร์ได้พวกแพทย์ค่ะ
ไปบ่
หลายได้พวกแพทย์กันเนาะพากันเจ๊ อยู่แพทย์ค่ะแพทย์ในห้องหมอนี่ก็ไป
เออไป
เขาเจ้าก็เออแล้วกับอันนะพวก
ก็เชิญไปหมด
อันห้องการเมืองเด้ก็ไปพวกเพศหญิงก็ไป
เออ
เห็นหลายอยู่พนักงานพนักงอกพนักงานนั่น
ไปหมด
อืมเพศหญิงแน่ห้องการเมืองแน่เห็นน่ะแพทย์แน่
อืม
สิม่วนจังได้เฮือสองลำ
บ่เฮือสองลำวัดเอ้ย
ผู้รถอันน้องกับซ้ำนี่ไปหาน้องสิกับซ้ำนะ
เออ น้องนั่นเฮาจนพ่อแม่น้องเฮาอยู่แต่น้องจะเท่าใหญ่เฮาไปอาบน้ำสระผมซักเครื่องในน้องนะฮะ
เอา
หาปูหาปลาข้าวนะโอ้ยเดี๋ยวนี้เฮือนคนเต็มเนาะ
หมดอะไร
แปลกอะไรป้าเฮือนคนจะล้นหมดเลยเนี่ยโอ้ยข้าวนั่นน่ะมีแต่ปลา
ตายิบเกิดกัน
เออเพื่อนเราก็อยู่เออ
ตาย อืม
เออเราตายเดี๋ยวบ่
อืม
อือ
ตายมันเชิญมันตึง
เออแต่เราโซ่บ่แม่บ่
จักนะ
รู้จักเราอยู่วังนั้นแล้วก็
เออ
หยิบเกิบอยู่ดีๆอยู่นะเห็นน่ะ
เออ มันมาซื้อดินอยู่ในนี่
คันว่าตายเลย อืมเรามาซื้อดินนั่นนี้นี่
อืมทางขึ้นเนี่ย
ถึงพ่อห้านเราจังอัดดอกซะเนาะห้านเราอยู่ตัวทางเด้ห้านหยิบเกิบทางเก่าเด้
เออ เออ
ห้านนั่นแหละเราตายนะเออ คือว่าเราก็แข็งแรงอยู่ดอกอีตาอันชื่อหยังก็
คือระเบา
เผาบ่ชื่อเผาบ่เออบ่เผาเนาะ
เบาเผา อืม
เราก็คนคุ้มนั่นแหละ
อืม
มา ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปใหม่เด้อบัดนี้สิได้เมื่อก่อน